พิลาค่ะ พิลาเก็บสดๆจากสวนเลยค่ะ พิลาจ้ะพิลา สวัสดีวันพุธนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเข้าสวนเก็บผักอีกค่ะ หลังจากฝนหยุดตกไป2วัน วันนี้ตื่นเช้ามารู้สึกว่าอากาศหนาวค่ะ ลมหนาวมาเยือนละ เนี่ยมันเข้าช่วง autumn เรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆนะ autumn มาเป็นเดือนแล้วค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงมาเป็นเดือนแล้ว แต่มันไม่หนาวเนาะ มันยังร้อนเหมือน summer อยู่เลย แต่เช้านี้หนาวค่ะ ดูมะละกอแม่บ้าน อย่างงามเลย เดี๋ยวจะพามาเก็บถั่วพลูค่ะ มันไม่มีคนกินเนาะ มันก็แก่ เดี๋ยวเราเก็บออกจากต้นเขาดีกว่า ดกดก ดกดก แต่มองเห็นหรือเปล่า ดกดก ดกดก เอา เอา เหยียบต้นไม้ โอ้ยตายแล้ว เหยียบดอกไม้หักหมดเลย ตามองแต่ต้นผักค่ะ เดี๋ยวพามาดูมุมนี้ ดู ลูกดกค่ะ แต่ว่ามันฝนตกมันแฉะ มันไม่ค่อยงาม มันไม่ค่อยงามค่ะ แก่แล้วอะ พอเราไม่กินมันก็แก่ค่ะแบบนี้เห็นไหม ก็ต้องเก็บออกเนาะ เก็บออกแล้วกัน แม่บ้านขอเก็บข้างล่างก่อนแล้วกันนะคะ เอากล้องใส่ที่ตั้งกล้องมาแล้วมันปรับยากอะค่ะ อ้าว <laughs> เลื่อนลงแบบนี้เลย นะคะ เห็นไหม มันก็เริ่มแก่แล้ว เราไม่เก็บมันก็แก่ค่ะ พอฝนตกอะ มันก็จะเป็นเนี่ยตัวนะ มีตัวหนอนตัวอะไรมากินอย่างเงี้ยค่ะ กลัว <laughs> แม่บ้านกลัว <laughs> นะคะ นี่ทิ้ง <laughs> กลัวหนอนค่ะ กลัวหนอน แต่อันนี้ไม่มีหนอนนะคะ ถ้ามีไม่จับ เอาทิ้งแล้วกัน นี่ค่ะ ฝักงามๆ นี่ ฝักงามๆ อ้วนๆ เนี่ยเห็นไหมพอฝนตกเยอะๆมันก็จะแฉะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะนี่เสียของเก็บทิ้ง แม่บ้านไม่กินมันก็แก่เห็นไหมมันแก่แล้วอุ้ย ทำไมสั้นกระตุ้ดอย่างเงี้ย นะ อันนี้แก่เลยอ่ะ เก็บออกแล้วกัน ช่างเหอะ นี่ค่ะเห็นไหม เครือเถาเขาเลื้อยไม่ได้ค่ะเพราะว่าที่มันจำกัดแล้วแม่บ้านไม่ทำร้านให้เขาเลื้อยเนาะ แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะไม่ทำให้เลื้อยหรอก โอ้ยหนอนลงค่ะเห็นนะ พอฝนมันตกเยอะแล้วมันแฉะแล้วหนอนมันลงค่ะ งามงาม มีอีกไหมนี่ไง นี่ค่ะ งามๆทั้งนั้นเลย สงสารนะวนไปวนมาเหยียบต้นไม้ตัวเอง อย่างงามเลยหักซะละ เนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มแก่แล้ว กินบ่อยๆมันก็เบื่อเนาะ มีอีกไหม โอ้ยอันนี้แก่อันนี้ยังงามเลยแก่ละ พอกินได้อยู่ดู <laughs> เริ่มแก่แล้วแม่บ้านไม่มาเก็บเขาค่ะ มีอีกบอ มันต้องส่องๆค่ะเพราะว่าเครือมันหนาเถามันหนาเนาะ เนี่ยพอมันแห้งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่เก็บใช่ไหมคะแล้วมันก็ร่วง ร่วงแล้วมันก็เกิด แต่ว่าไอ้เถาที่มันเกิดเนี่ย มันเป็น10 ปีแล้วนะคะ10 กว่าปีแล้วด้วย เพราะว่าแบบ มันเหมือนมันจะตายไปแต่พอฝนลงมามันก็ขึ้นมาอีกค่ะ อยู่ไหนคะหมดหรือยังนี่เห็นไหมงามๆเลย นี่งามๆเลย นี่ ถ้าไปซื้อเขานะคะเนี่ย 3-4 ฝักเนี่ย3 เหรียญนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อถั่วพูกินมาหลายปีแล้วค่ะเพราะว่ามันเกิดเนาะเรามีอ่ะ งามๆ เถาเดียวเก็บไม่หมดนะคะเนี่ยไอ้ที่ถ้ามันอ่อนมากๆแม่บ้านก็ไม่เก็บเนาะก็เอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บพุ่มนี้กัน จริงๆมันต้องเก็บลูกอ่อนๆเนาะแต่ว่าเราไม่ <laughs> เราก็ให้มันอุ้ยอุ้ยมันมีหนอนนะต้นเนี้ย กลัว กลัวหนอนเพคะ โอ้ยอันนี้ก็แก่แล้วทิ้งให้แก่ซะ ไม่มาเก็บมันก็แก่ค่ะนี่จริงๆมันต้องเก็บอ่อนๆแบบนี้ค่ะ แต่เราก็ไม่มาเก็บสักที เพราะช่วง โอ้ยกุหลาบตำ ไม่เก็บมันก็แก่เนาะผักค่ะ เก็บออกซะนี่ นี่แก่หมดละ มันแก่แม่บ้านก็จะทิ้งไม่เก็บค่ะ โอ้ย <laughs> เก็บไปเสียวไปกลัวหนอนค่ะกลัวหนอน โอ้ยยุ่งยุ่งยานยุ่งพร้อมค่ะยุ่งก็ยังไม่ได้ฉีด โอ้ยโอ้ยรีบเก็บรีบออกจากป่านี้ค่ะ งามงาม จริงๆมันมีนะคะ กลัวหนอนอะกลัวหนอนอยู่เนี่ย เก็บออกมันก็เยอะ อุ้ย เยอะแล้วก็ไม่กิน ไม่เก็บย่ามแดดออกสิมันพอเห็นค่ะมันเหลื่อมตานี่แก่หมดแล้ว เอาไว้อีก อันนี้เป็นดงกะเพรานะคะเนี่ย พอละ เก็บมะเขือต่อดีกว่า มะเขือมันไม่ค่อยงามค่ะพอ เราไม่เก็บอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย แมลงมันลงค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ บางลูกก็งามงาม เนี่ยอย่างเงี้ย งาม อันนี้ก็งามค่ะงาม เห็นถั่วพูห้อยมาลองตองแต่งอยู่นี่โอ้ย เหลือนอนกิน เนี่ยพอต้นมัน แรงลงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไร แต่เราไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ เราไม่ฉีดอะไรเพราะว่า เราแบบทิ้งๆขว้างๆ <laughs> เหลือรอดก็กินค่ะ ต้นมันเข้าปีที่2แล้วมันไม่ค่อยงามแล้วค่ะ เนี่ย แต่บางลูกมันก็งามอยู่ นี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยงามค่ะนี่เห็นไหม มันจะมีเขียวกับขาวปนกันค่ะมะเขือเปราะ มะเขือเปราะหรือมะเขือเปราะนี่ค่ะ เนี่ยพอโตหน่อยก็ มีแมงมีหนอนลงอย่างเงี้ยต้อง นี่อย่างเงี้ยต้องรีบเก็บก่อนที่แมงจะมาลงค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยงาม มีอยู่ไม่กี่ต้นค่ะ นี่ดูอย่างเงี้ยงามรีบเก็บเดี๋ยวแม่บ้านจะรีบเก็บค่ะ ลูกนี้ก็งามค่ะดู เนี่ย อันนี้ก็งามนะคะไหนล่ะ เอา <laughs> สิอ่างเพิ่นก็มันบ่เห็น นี่อันนี้ก็งามงามอยู่เดี๋ยวรีบเก็บกัน เดี๋ยวมาเก็บมะเขือกันค่ะ เก็บมะเขือก่อนค่ะ ลูกโตๆเลยอย่างงามเลยดู สุดยอดเลยลูกนี้ ถ้ามันยังโตไม่เต็มที่เราก็จะไม่เก็บนะคะเสียดาย น่ากินมาก ดูมะเขือมะเขือเปราะ โอ้ยอย่างงาม โอ้ยเอาไปแกงเขียวหวานกินดีไหมเนี่ย ดูโอ้ยอย่างงามเลยค่ะ ขอ อนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวแม่บ้านไปให้ดู เอาไปให้ดูนะคะ โอ้ยงามงาม อันใดที่มันอ่อนหลายๆแม่บ้านก็สิยังบ่เก็บค่ะเสียดายเขา เอาไว้ให้โตเต็มที่ก่อนเนาะค่อยเก็บเนาะ โอ้ยเดี๋ยวให้ดูนะคะเยอะแยะเลย เก็บต่อค่ะเก็บต่อ มันหนักลูกค่ะมันโอนโตนโอนโตนอะไรคือโอนโตน โอนโตนโอ้ ปลูกแค่นี้ก็กินไม่หวาดไม่ไหวดู งาม อิ่มใจมากดู นี่เอาไว้ก่อนมันอ่อน เก็บลูกที่โตเต็มที่ค่ะไว้กิน โอ้ย แม่บ้านจะเก็บไม่เยอะเพราะว่ามัน เก็บไปเยอะมันก็กินไม่ทันเนาะ เอาไว้ให้เขาโตไปอีกสัก 3-4 วันค่อยมาเก็บ อย่างงาม ไอ้พวกหนอนลงนี่เก็บออกก่อน ต้องเก็บให้หมดนะคะเนี่ย โอ้ ลูกกำลังโตอ่อนๆ มะเขืออ่อนเอาไปสุกเนาะดู งามเลยค่ะ นี่คือความสุขของเรา ความสุขของเราค่ะ อย่างงาม เราไม่ทำงานแล้วเราก็อยู่บ้านมีความสุขไปตามประสาค่ะ นี่อู้ยงามเด้พี่น้องเลย มีอีกไหมคะ ใบก็เยอะ ลูกก็เยอะ เก็บไว้ก็กลัวแมลงจะลงค่ะ เราก็ต้องรีบเก็บออกหนอนลงแล้วเห็นไหม มีอีกบอ มีอีกบอ อันนี้เต็มเลย ต้นเอ็นเต็มเลย ย่างหาไปหามากกับลูกซ้ำหมดเลยค่ะ พอละ เดี๋ยวเราจะไปเก็บทับทิมกันนะคะ ไปะ แม่บ้านพาไปเก็บทับทิมค่ะ มันเหลืออยู่ไม่กี่ลูกก็จะตัดออกให้หมดเลย เพราะว่า พอสซัมมากินมันหมดแล้วอะค่ะ เนี่ย มันเหลืออยู่ 4-5 ลูกเองดู เหลืออยู่ 3 4 เหลืออยู่ 5 ลูกค่ะ แม่บ้านจะเก็บหมดเลย เดี๋ยวมาเก็บกัน เก็บหมดเลย เก็บหมดเลยค่ะ อยู่ฝั่งนี้ลูกหนึ่ง ทับทิมมันมีหนามนะคะ ไม่ใช่มันไม่มีหนามนะ โอ้ย ตูดเน่าแล้วอันเนี้ย แม่บ้านไม่รู้ว่าเอาทิ้งไว้นานแค่ไหนเขาแก่พอดีค่ะ แม่บ้านทิ้งไว้นานเกินแล้วเขาตูดเขาก็จะเริ่มมีแมลงมาแทะค่ะ เพิ่งรู้ว่าต้นทับทิมมันมีหนามก็ตอน มาเก็บลูกมันนี่แหละค่ะ ไม่เคยสังเกตเลย โอ้ยลูกนี้อย่างงามเลยค่ะดู งามเลย ไป เดี๋ยวแม่บ้านพาไปดูต้นชะอมนะคะ แต่ว่าคงไม่เก็บหรอกค่ะ แต่พาไปดูว่ามันงามแค่ไหน ชะอมจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ชะอมงามงาม แต่ว่าเรายังไม่อยากกิน ไม่รู้จะไปกินกับอะไร แกงหน่อไม้ก็ไม่อยาก ส้มตำก็แม่บ้านก็กินได้ทีละยอด แม่บ้านไม่ใช่บิ๊กแฟนของชะอมค่ะ ดู เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูใกล้ๆ เนี่ย มันเริ่มแก่แล้วอะยอดมันค่ะ ยอดก็ ผลิตผลจากสวนของเราวันนี้ค่ะ ดู ทับทิมลูกโตๆค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ